สวัสดีครับ แฟนรายการเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ ก็หลังจากสอนหนังสือเสร็จนะครับที่ ICDL นะครับที่คณะ วิศวะภาควิชาอุตสาหการเนี่ยนะครับ ก็ อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่ง ผมก็มีความทรงจำที่นี่นะครับ ประมาณเดือน กันยาไม่ใช่เดือนมกราคม 2536 ครับ หรือ 27 ปีผ่านมาแล้วนะครับ ผมมา ตอนนั้นผมมาชกมวยที่นี่ครับ เป็นตัวแทน นักกีฬามวยสมัครเล่น รุ่นเฟเธอร์เวทของมหาวิทยาลัยพายัพนะครับ ก็มาชกที่มหาลัย เกษตรศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็รุ่นเดียวกับสมรักครับ แต่ปรากฏว่าผมมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น ก็คือโดนน็อกยกหนึ่ง นะครับ ไปเจอ เด็กพละศึกษาของมหาวิทยาลัย นเรศวรไม่ใช่นเรศวร อะไรสักอย่างเนี่ยประมาณนั้นนะครับ ตอนนั้นผมยังไม่ได้แกร่งพอนะครับ ก็ทำให้ เห็นความทรงจำ 27 ปีผ่านไปนะครับ วันนี้เด็กๆก็กำลังมา เขาเตรียมที่จะรับปริญญากันด้วยนะครับ ก็ ไม่น่าเชื่อนะฮะอันนี้ก็คณะบริหารธุรกิจครับ ก็ผมจบม.ผมเรียนปีหนึ่งก็คือปี35ใช่ไหมตอนนั้นผมเรียนปีหนึ่งเลยนะครับ คณะนิติศาสตร์ ปีหนึ่งเทอมสองเข้ามาชกมวย ซ้อมก็ไม่ดีด้วยครับ <laughs> ตอนนั้นพายัพมีนักมวยอยู่ สองคนเองมั้ง28 ปี27 ปีผมไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะมี ชีวิตผ่านมายาวนานขนาดนี้นี่ก็เป็นตึกใหม่นะครับ อารมณ์เหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนที่ MIT ฮะตึก เนี่ยจะเป็นตรงๆแท่งๆเนี่ย ที่ Massachusetts Institute of Technology นะ นี่เด็กๆก็กำลัง ถ่ายรูปรับปริญญานะครับ เด็กๆคณะอะไรกันครับเนี่ย วิศวะอุตสาหการเนี่ยเหรอครับ เข้าข้างกล นี่ฮะเด็กๆเขาเตรียม วิศวะเครื่องกลครับก็ เดี๋ยวพอพี่เดินก่อน ก็กำลังจะรับปริญญาครับ แต่ของผมจบมาแล้ว24 ปี ก็ เล่าความทรงจำที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ